ปีนี้คำถามสำคัญที่ต้องคิดให้ออกเลยนะครับ คือเอายังไงต่อกับหุ้นสหรัฐดี จะซื้อเพิ่มจะถือต่อหรือขายก่อน วันนี้ผมมีคำตอบจาก Bridgewater เจ้าของเดียวกับ Ray Dalio นะครับฉายภาพให้เห็นในอดีต เหตุการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ความคาดหวังในอนาคต กลยุทธ์เป็นยังไงฟังไปสั้นๆ กับ Phongthorn TV ครับ แน่นอนนะครับหลังจากเราดูคลิปจีนนะครับไปแล้วสัปดาห์ก่อนนะว่าจะเอายังไงต่อดีกองทุนที่ดอยอยู่จะตัดสินใจยังไงนะครับก็ต้องมาดูสหรัฐกันบ้างนะครับคู่ตรงข้ามนะฮะที่จะมีผลต่อการลงทุนในปี 2024 นี้อย่างแน่นอนนะครับว่าส่วนใหญ่หุ้นสหรัฐเนี่ยก็จะเป็นตัวชี้วัดถ้าเขาดีเนี่ยทั้งโลกก็จะดีไปด้วยนะครับ จะลงทุนเพิ่มไหมนะฮะจะถือต่อได้หรือเปล่านะครับผมมีสรุปมาให้วันนี้สั้นๆรับรองว่าได้คำตอบแต่จะไปสู่เนื้อหานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะเหล่า Angel Supporter นะครับผู้ชมที่น่ารักนะครับให้ความกรุณาสนับสนุนช่อง Phongthorn TV เดือนละ150นะฮะโดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะครับถ้าท่านสนใจนะอยากสนับสนุนช่องแบบนี้ให้ผลิตคอนเทนต์เยอะขึ้นถี่ขึ้นลึกขึ้นนะครับตรงใจท่านมากขึ้นก็ลองดูในลิงก์ description ได้หรือว่าใน QR ตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมไปดูกันสั้นๆกับเนื้อหาเลยดีกว่านะครับทาง Ray Dalio นะครับหรือ Bridgewater เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเนาะของสหรัฐนะครับผ่านช่วงต่างๆเนาะว่าเฮ้ยมีช่วงเงินเฟ้อขึ้นเงินเฟ้อลงมีช่วง QE มีช่วงที่แบบว่าดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่างๆนะครับแต่ว่าเขาให้คอนเซปต์มาว่าตอนนี้โลกอนาคตนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีแนวโน้มจะเหมือนในอดีตที่ผ่านมาคือไม่ได้ช่วง10ปีที่ผ่านมานะคือแบบว่าเป็นอดีตในช่วงหลายๆ10ปีที่ผ่านมาเขาใช้คำว่า very far ก่อนนะครับคือว่าย้อนไป 1960 1970 ตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าช่วง10ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างผิดปกติคือดอกเบี้ยมันต่ำผิดปกติเงินเฟ้อก็ต่ำผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นมันกำลัง spring back กลับมานะครับอาจจะ spring back กลับไปถึงยุคแบบ 1980 แถวๆนั้นเลยก็เป็นไปได้นะครับผมสรุปให้สั้นๆว่าสภาวะการลงทุนในอดีตเนี่ยจะย้อนกลับมาอีกครั้งนะครับดอกเบี้ยเงินเฟ้อบทบาทของธนาคารกลางนะครับแล้วก็ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยจะกลับมามีนัยยะสำคัญจะกลับมาเป็นปัจจัยที่เราต้องกลับมาพิจารณากันอีกรอบหนึ่งนะครับและเพิ่มเติมก็คือมีเรื่องของ AI แล้วก็ climate change ตัวนี้เข้ามาอีก2มุมนะครับที่จะกระทบต่อการตัดสินใจแล้วก็การเคลื่อนตัวของเศรษฐกิจและก็ตลาดทุนในอนาคตนะครับยุคแห่งสภาพคล่องล้นนะฮะก็คือแบบว่า super QE อย่างนี้เนาะนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยได้ผ่านไปแล้วนะครับและมีแนวโน้มจะไม่สามารถกลับไปอยู่ตรงนั้นได้อีกแล้วนะฮะดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นมาเนี่ยกลับเป็นโอกาสดีนะให้เราสามารถจัดพอร์ตได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแน่นอนว่าในยุคที่ inflation แบบว่าอาจจะสูงกว่าปกติดอกเบี้ยต้นทุนของการเงินเนี่ยอาจจะสูงกว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมานั่นเป็นไปได้นะครับที่ผลตอบแทนคาดหวังของการลงทุนเนี่ยมีโอกาสลดลงนะเมื่อเทียบกับ super bull run ในช่วง 2010 หลังจาก GFC เป็นต้นมานะครับแต่ว่าเพราะอะไรนะครับแล้วก็ทางออกคืออะไรวันนี้มีเฉลยไปด้วยกันครับกับ Phongthorn TV นะฮะด้านล่างนะเป็นภาพของตัว US nominal growth นะครับก็คือเอาง่ายๆคือการขยายตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐนั่นแหละนะครับมันก็มีช่วงที่แบบโอ้โหร้อนแรงกันบ้างแหละนะครับก็ตอนนั้นก็แบบเงินเฟ้อก็วิ่งตามไปด้วยเนาะแล้วก็ค่อยๆชะลอตัวลงมานะครับแล้วก็มาเจอตัว global financial crisis แล้วก็โควิดนะครับแต่ถ้าหรี่ตาดูนะก็จะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้แย่นะการเติบโตของเขาโดยเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่แถวๆนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เป็นต้นไปก็น่าสนใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องของการเมืองเงินเฟ้อดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของธนาคารกลางบทบาทเนี่ยจะกลับมามีนัยสำคัญ แต่ว่าจะไปในทางทิศทางไหนนะฮะเรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ สิ่งที่ดูจงจะซ้ำรอยในอดีตนะครับก็คืออันไกลโพ้นเนี่ยว่าอดีตเคยเกิดขึ้น แล้วครั้งนี้ทาง Bridgewater ก็คิดว่าน่าจะเกิดเหมือนกันนะครับก็คือว่าเงินจะไม่ของฟรีอีกต่อไปนะครับก็คือหลังจากปรับดอกเบี้ยขึ้นมารอบนี้นะครับจะไปเห็นยุคแบบว่าโอ้โหอัดฉีดเงินกัน แล้วก็มีต้นทุนเพื่อเงินไหลเข้า risky asset อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าให้ตัดใจนะมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับต้องลงทุนด้วยความระมัดระวัง และก็ไม่คาดหวังว่าดอกเบี้ยจะลงไปต่ำแบบนั้นอีกนะฮะเงินเฟ้อจะกลับมาเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับหลังจากยุคที่แบบเนี่ยอย่างที่เห็นภาพเนาะนะฮะยุคนี้นะฮะ เป็นยุคที่แบบว่าโอ้โหดอกเบี้ยต่ำมากๆนะครับตอนนี้เขาชี้ให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้มันจะไม่มีอีกแล้วนะครับต่อให้มีการปรับตัวดอกเบี้ยลงมารอบนี้นะครับก็จะยังอยู่แถวๆนี้ก็คือย้อนกลับไปในอดีตที่เป็นแบบว่า distant memory <laughs> นะครับก็คือให้ย้อนกลับไปแถวๆนั้นนะอย่าไปจำภาพในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับเงินเฟ้อจะกลับมาเป็นตัวแปรที่สำคัญก็คือเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเรื่อง climate infrastructure ที่เป็น spending นะจะทำให้แบบต้นทุนในการทำธุรกิจเนี่ยมันสูงขึ้นนะ antitrust นะครับก็คือแบบว่าเฮ้ยห้าม monopoly และต้องมีธุรกิจที่แบบว่า เป็นกลางมากขึ้นนะครับเป็นธรรมมากขึ้นนะครับต้นทุนก็สูงขึ้นเรื่องของการควบคุมนะครับผู้คนอพยพนะแรงงานราคาถูกก็จะหายไปนะครับแล้วก็เรื่อง deglobalization ที่ทุกคนต่างต้องมี supply chain เป็นของตัวเอง เพื่อลดความเสี่ยงจากการ control จากระยะไกลนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนก็ต้องสูงขึ้น ต้องมาสร้างโรงงานตั้ง supply chain จ้างคน train คนเองนะครับก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นเงินเฟ้อจะเริ่มกลับมานะครับนโยบายการเงินจะผ่อนคลายน้อยลงนะฮะแล้วก็เข้มงวดเร็วขึ้นมากขึ้นนะครับคือแบบจะค่อยๆผ่อนคลาย แต่พอบทจะเข้มงวดจะแบบจะขึ้นดอกเบี้ยก็จะขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับว่าเป็นเทรนด์แบบขาขึ้นนะเพราะฉะนั้นจะแบบมานั่งทยอยผ่อนคลายเหมือนอดีตเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับการจะเข้มงวดก็จะเร็วขึ้น แน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจตลาดหุ้นผันผวนแล้วก็อ่อนไหวมากขึ้นนะครับหนี้รัฐเพิ่มมากขึ้นนะครับหนี้ครัวเรือนลดลงนะครับภาครัฐเนี่ยรับหนี้ไปแทนในช่วงที่ผ่านมานะครับสังเกตได้ว่าจากการที่แตะเบรกไปเนาะจากการขึ้นดอกเบี้ยแบบแรงๆเนี่ยภาคครัวเรือนกลุ่มผู้บริโภคนะครับหรือธุรกิจเอกชนเนี่ยก็ถือว่ายังมีbalance sheet มีงบการเงินที่ค่อนข้างแข็งแรงนะเศรษฐกิจไม่recession นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่านี่รัฐจะกลับมาบวมนะครับเหมือนในอดีตอันไกลโพ้นที่เคยเกิดขึ้นนะครับช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตและจะเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ การใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมีหน้าที่ 2 ส่วนนะครับก็คือคอยประคองเศรษฐกิจในช่วงที่มีแนวโน้มจะถดถอยนะครับเช่นช่วงโควิดนะอันเนี้ยทาง Bridgewater บอกว่ามันสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะนำกลับมาใช้ได้อีกเรื่อยๆนะครับโอ้โหอันนี้เป็นข่าวดีนิดนึงนะครับว่ายังไม่ละทิ้งซะทีเดียวนะครับโอ้โหยุคในดอกเบี้ยต่ำไม่มีแล้วแต่ว่าการแบบอัดฉีดเนี่ยมีแนวโน้มจะกลับมาใช้ได้อีกนะครับหน้าที่ของภาครัฐส่วนที่ 2 ก็คือว่าสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับให้ทุกส่วนเดินเป็นด้วยกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาคขยายมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยนโยบายของการธนาคารกลางจะเข้ามามีผลมากขึ้นเนี่ยภาครัฐจะเข้ามามีผลมากขึ้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นบทบาทสำคัญที่เราสามารถจะติดตามไปได้ว่าเขาใช้ในการประคองเศรษฐกิจ แล้วก็สนับสนุนให้เกิดการเติบโตแบบระยะยาวเป็นไปได้นะครับอุตสาหกรรมผู้ประกอบการกฎเกณฑ์การเมืองพลังงานนโยบายเหล่านี้นะฮะก็จะมีความสอดคล้องกันมากขึ้นจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับการเมืองก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในเรื่องของ deglobalize นะการที่แบบว่าแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคเนี่ยจะต้องมีการพึ่งพาตนเองมากขึ้นนะครับก็จะกลับไปย้อนเหมือนในอดีตก่อนที่จะเป็นยุคของ globalization นะก็คือเป็น deglobalization ที่การเทรดนะครับ global trade ก็จะน้อยลงการที่จะมีเม็ดเงินลงทุนไปลงทุนตรงในประเทศต่างๆจากประเทศภายนอกเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับทุกคนดูแลตัวเองกันมากขึ้นนำมาซึ่งต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับเงินก็จะเฟ้อก็จะกลับไปยุค stagnation ได้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับก็คือบอกว่าเป็นยุคที่เงินเฟ้อสูงแต่การเติบโตของเศรษฐกิจต่ำนะมันคือยุคที่ deglobalization และย้อนกลับไปในอดีตเหมือนช่วงสงครามโลก 1-2 นะครับซึ่งใช้เวลาหลายทศวรรษกว่าจะกลับทิศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโลกเราจะยุคเข้าสู่ยุคของ deglobalization แล้วเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเป็นหลายสิบปีนะครับหรือเขาเรียกว่า secular trend ก็เป็นไปได้นะครับกว่าจะกลับมาเอ้ยทุกคนกลับมา globalization กันใหม่เนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อดอกเบี้ยบทบาทของธนาคารกลางนะครับแล้วก็การเมืองจะยังอยู่กับเราและก็จะ repeat เกิดขึ้นในอนาคตจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับทีนี้มาดูกันแบบสั้นๆเนอะว่าที่บอกว่าเฮ้ยมันกลับมา repeat เนี่ยมัน repeat หน้าตาแบบไหนนะครับก็คือ US inflation เนอะนะครับเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมันต่ำนะในช่วง 10 ปีหลัง global financial crisis นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะด้วยความที่เป็นโควิดด้วยนะแล้วก็ความที่เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวแข็งแรงเนี่ยมันก็ย้อนกลับไปแล้วนะ 1995 นะหรือแม้แต่ย้อนกลับไป 1980 ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำตัวเป็นแบบเรโทรนิดนึงนะแบบว่าย้อนยุคนิดนึงครับก็ย้อนกลับไปคิดว่าตอนนั้นเนี่ยภาวะการลงทุนมันไม่เหมือนปัจจุบันนี้แน่และเราจะรับมือกับมันอย่างไรนะครับสิ่งที่จะเปลี่ยนไปในเกิดขึ้นในอนาคตก็คือ back to the future ของเขาเนอะก็จะมี new secular pressure นะครับเรื่องของการ shift supply chain เนอะ deglobalization อย่างที่คุยกันนะครับเรื่องของ green energy นะครับ climate change ที่จะเป็นปัจจัยที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ปัจจัยที่ 3 คือ AI นะฮะ AI productivity miracle นะครับที่จะเข้ามาช่วยให้เกิดการผลิตที่แบบต้นทุนต่ำลงกำไรมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ยังเป็นใส่เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับ บวกบวกอันนี้เป็นปัจจัยที่เข้ามากระทบแน่นอนนะครับไปในทางที่ดีหรือไม่ดีไม่ดีต่อเงินเฟ้อแน่ๆล่ะนะฮะแต่ว่า AI ยังเป็นอะไรเอ่ยอยู่นะครับก็ต้องรอพิสูจน์ว่าผลของมันจะดีจริงขึ้นหรือเปล่านะครับด้านล่างนี้เป็นตัว ปัจจัยของเงินเฟ้อนะฮะที่ค่อยๆมีความสำคัญลดลงนะคือเส้นสีแดงนะครับคือง่ายๆคือเงินเฟ้อมันค่อยๆชะลอตัวลดปรับตัวลดลงเนี่ยไอตัว output gap ก็คือค่อยๆดีขึ้นนะครับก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัว inflation อาจจะไม่ได้อยู่ในเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุนสักเท่าไหร่นะเพราะมันอยู่ในเทรนด์ขาลงตามดอกเบี้ยที่ค่อยๆปรับลดลงมานะครับแล้วก็ตัวการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยก็เลยเป็นไปได้ด้วยดีนะแต่ว่าจากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยตรงเนี้ยน่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงก็คือว่า inflation จะกลับมาเริ่มมีผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่อนข้างมากแล้วนะครับเห็นกระตุกขึ้นมาแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว output ข้างบนเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้มีทิศทางพุ่งเฉียงขึ้นอย่างเหมือนในอดีตอาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็เป็นส่วนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับแล้วคาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะเพราะอาจจะเป็นภาวะการลงทุนที่เราไม่ได้คุ้นชินกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับสงสัยตรงไหนเนี่ยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสามารถไปพูดคุยกันต่อได้ในห้อง Phongthorn TV Open Chat นะครับโดยการสแกน QR ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีนานาสาระนะครับตั้งแต่เรื่องที่แบบง่ายไปยันยากนะครับก็ยินดีเรียนเชิญนะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันต่อนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของปัจจัยที่ ไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะและคิดว่าจะเกิดนะครับเรียกว่ายังเป็นอันโนนอยู่นะครับอันนี้น่าสนใจทีเดียวนะฮะบอกว่ารัฐไม่เคยเป็นหนี้เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับและไม่เคยต้องพึ่งพาเฟดในการบริหารจัดการหรือหาเงินมากมายขนาดนี้นะครับแน่นอนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในยุคดอกเบี้ยต่ำนะหลังจาก global financial เนี่ย crisis นะครับหรือว่าโควิดเนี่ยรัฐก็พยายามจะอุ้มนะต้องมีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจมันไปต่อได้ไม่พังพินาศไปก่อนหน้านี้นะครับก็ทำได้สำเร็จได้ด้วยดีนะครับแต่ผลก็คือว่าหนี้บวมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่จากบทวิเคราะห์นะครับจากการดูแล้วประเมินแล้วเนี่ยของ Bridgewater นะครับก็บอกว่าเฮ้ยต่อให้เกิดวิกฤตขึ้นจากตรงนี้อีกเป็นต้นไปนะหนี้จะบวมไปจากนี้สักเท่าไหร่เนี่ยตลาดก็ยังจะพร้อมจะเชื่อลูกหนี้รายนี้ต่อไปนะครับยังไม่มีความเสี่ยงเรื่องที่ว่าจะแบบโอ้จะ default มหาศาลแบงก์ดอลลาร์จะกลายเป็นกงเต็กแบบนั้นนะฮะจากมุมมองของตลาดเนี่ยตอนนี้ยังพร้อมจะเชื่อต่อเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ US จะยังคงครองตำแหน่งนะฮะสินทรัพย์ที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดนะฮะเหมือนเป็น commodity เหมือนเป็น money market อย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดวิกฤตเกิดความไม่แน่นอนอะไรเนี่ยเกิด uncertainty เนี่ยสามารถที่จะใช้สินทรัพย์ของสหรัฐเป็นตัวพักเงินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นในยามเศรษฐกิจดีไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรสหรัฐนะครับหรือว่าตลาดตราสารหนี้เนี่ยก็ยังถือว่าน่าเชื่อถือรวมยาวไปจนถึงว่าค่าเงินของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเงินดอลลาร์จะยังคงแข็งแรงต่อไปในระยะยาวนะครับอันนี้คือย้ำนะฮะในมุมมองของคุณเรดาริโอเนี่ยมองว่าเงินดอลลาร์จะยังคงแข็งต่อไปนะครับไม่ต้องห่วงเงินไหลเข้าตลอดจะพยุงราคาหุ้นให้ไปต่อได้นะครับโอ้โหแค่2ประโยคทองนี้ก็คุ้มค่าแก่การอ่าน paper แล้วนะครับบาร์ด้านล่างนี่คือบอกว่าความต้องการนะของทั้งตลาดตราสารหนี้และก็ตลาดตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยแหละนะครับก็จะมีเงินไหลเข้าตลอดเวลานะครับก็สัดส่วนก็ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมูลค่าก็มากขึ้นเงินก็ยิ่งไหลเข้านะครับ ภาวะโลกร้อนนะครับจะเป็นความท้าทายที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ อันนี้บอกว่าจะแบบเหมือนแบบเราก็รักโลกกันมานานแล้ว แต่ทาง Bridgewater มองว่าครั้งนี้มันจะมีผลค่อนข้างมากนะครับในเรื่องของแหล่งเงินทุน แล้วก็เรื่องของ transition ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะเงินทุนจะถูกนำไปใช้ 3 ส่วนนะครับก็คือลดผลของปัญหานะครับคือ mitigate เนาะหาทางป้องกันนะครับ protection นะครับแล้วก็ damage control นะครับก็คือว่าจ่ายเงินค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับและก็จะนำมาซึ่งเงินเฟ้อในปลายทางนะครับแม้พลังงานทางเลือกนะเช่นลมและแสงแดดนะครับแหมต้นทุนเริ่มถูกลงแล้ว แต่ทางอื่นเช่นน้ำนะ Green Hydrogen นะครับยังเพิ่งเริ่มและต้องการแรงสนับสนุนจากภาครัฐอีกมาก เพราะฉะนั้นเงินจะไหลเข้าไปอีกต้นทุนก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับสำหรับพลังงานสะอาดใหม่ๆนะปี 23 ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่างบลงทุนของบริษัทเนี่ยประมาณ 20%นะของบริษัทที่แบบผลิตแบบมลพิษทั่วโลกเนี่ยประมาณ 1 ใน 5 เนี่ยเริ่มมีการเอาโปรเจกต์สีเขียวเนี่ยเข้าไปวางแล้ว แล้วก็วาง budget ไว้ในแผนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลนะครับก็ยังนับเป็นแค่ 1 ใน 6 ของ budget ทั้งหมดที่ควรจะต้องวางไว้ในปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูจากการประชุม COP 28 ที่ผ่านมานะครับถือว่ายังค่อนข้างห่างไกลนะครับแต่อย่างน้อยได้เริ่มแล้วนะฮะแน่นอนว่าก็จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงของ Physical และก็ Transition นะครับถ้าจะมองเป็นความเสี่ยงก็เป็นไปได้นะแต่จะมองเป็นโอกาสมันก็มองได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นและคาดว่าจะเกิดมีอีก 2 เรื่องนะครับคือเรื่องก็ AI แน่นอนครับ Machine Learning นะที่จะมีโอกาสสร้างมหัศจรรย์ด้านการผลิตนะครับ Productivity Miracle มากกว่าแค่ระบบ Automation ที่เราภาคภูมิใจในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะผลจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับแต่มาเงินลงทุนที่มหาศาลแน่นอน เพราะว่ามันค่อนข้างรวดเร็วนะครับจะเป็นโอกาสการลงทุนที่เกิดขึ้นในช่วงข้างหน้านี้นะครับเราอาจจะตื่นมาแล้วก็พบว่างานของมนุษย์เงินเดือนนะ white collar เนี่ยครับถูกแทนที่ไปหมดแล้วนะต้นทุนผู้ประกอบการลดลงกำไรสูงขึ้น efficiency สูงขึ้นนะครับและที่สำคัญก็จะนำมาซึ่งผู้ชนะและก็ผู้แพ้ที่ห่างชั้นชัดเจนมากขึ้นนะครับโหอันนี้ยิงไปต่อข้อต่อไปเลยนะครับบอกว่า uncertainty อันนึงจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของสถานะของเศรษฐกิจจีนเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับและก็จะมีผลต่อโลกมากขึ้นนะเพราะเขาใหญ่ขึ้นนะฮะเดิมทีเนี่ยเติบโตด้วยโรงงานราคาถูกนะครับแล้วก็เงินลงทุนที่ไปอยู่ในอสังหากับ infrastructure เนี่ยแต่ยุคนั้นเนี่ยได้จบลงแล้วนะครับไม่มีแรงงานราคาถูกอีกแล้ว เงินจะไม่ฝืดแล้วนะครับตอนนี้ก็สนับสนุนปัจจัยเรื่องของ inflation ในอนาคตขึ้นไปอีกนะฮะตอนนี้เนี่ยจีนต้องลดเกียร์อย่างระมัดระวังนะครับมีแอบแตะจีนนิดนึงนะต้องลดเกียร์อย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าการกระตุ้นในช่วงที่ผ่านมา 10-20 ปีเนี่ยทำให้เกิดภาวะหนี้เกิดขึ้นไม่ต่างจาก US นะครับการเติบโตที่ช้าลงในระยะกลางถึงยาวอันนี้แหมแบบคุณเลพูดแบบนี้นะก็ทำเอาเราตุ้มตุ้มต่อมต่อมไปเหมือนกันนะรอดูการกระตุ้นนะครับแต่ที่ผ่านมาก็คือจีนเล่นเกมทนมาตลอดนะครับก็คือบอกโอ้ยยอมที่จะไม่ over spending นะเพื่อที่จะแบบว่าขอให้ผ่านฤดูหนาวตรงนี้ไปให้ได้นะครับรับผลกระทบของมันอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเกิดขึ้นรวดเร็วแค่ไหนนะครับประกอบกับประชากรที่หดตัวนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่โดนกันทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสรุปตรงนี้เนี่ยก็คือ 5 เรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะและจะเกิดขึ้นในอนาคตในมุมมองของ Bridgewater ก็คือหนี้สหรัฐจะบวมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่คนก็จะยังเชื่ออยู่ สินทรัพย์ของสหรัฐจะยังเป็นที่ต้องการทั้งหุ้นทั้งหนี้ทั้งค่าเงินนะครับเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาวะโลกร้อนเนี่ยจะทำให้เกิดเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะครับมี spending เกิดขึ้นมีทั้งโอกาสและก็ความเสี่ยงแล้วก็ 4 ก็คือเรื่องของ AI Machine Learning ที่จะเข้ามาสร้าง productivity ที่สูงขึ้นแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของจีนที่มีแนวโน้มจะชะลอตัวลดลงและก็มีผลต่อกระทบต่อเศรษฐกิจโลกมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจากตรงนี้ไปนะครับทีนี้มาดูว่ามีผลอย่างไรกับนักลงทุนนะครับหน้าสุดท้ายก็คือว่าโอเคเราก็เข้าใจอดีตจะเกิดไม่เกิดก็เรื่องนึงนะแต่ว่าจะมีผลอย่างไรกับฉันนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนมีทางเลือกค่อนข้างมากนะครับโอ้โหสินทรัพย์ instrument เพียบไปหมดนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะมองปัจจัยระยะสั้นมากขึ้นนะครับเราโดนสอนว่าให้ดูเงินเฟ้อรายเดือนอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เรามุมมองเราค่อนข้างสั้นมากๆนะครับแต่ทาง Bridgewater ก็แอบเตือนเบาๆว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมานะผลตอบแทนกำไรจากการลงทุนเนี่ยมักจะถูกวัดนะและขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในระยะกลางถึงยาวมากกว่าคือเป็นเทรนด์ใหญ่ๆเทรนด์ยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้มีผลอย่างไรกับเรานะครับจากตรงนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องมองแบบเทรนด์ที่ยาวมากขึ้นนะครับรวมถึงว่าเอ้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับในอดีตที่ผ่านมาเกิดขึ้นแบบนี้อนาคตจะสามารถซ้ำรอยในอดีตแล้วก็ให้เรามีโอกาสการลงทุนมากขึ้นยังไงนะครับเป็นเทรนด์ใหญ่ๆเทรนด์กว้างๆนะครับ Cash was trash นะครับเราเคยได้ยินนะบอก cash is trash นะครับคือบอกว่าเอ้ยเงินเนี่ยเป็นแบบว่าขยะเลยต้องเอามาลงทุนนะครับเพราะดอกเบี้ยมันต่ำมากแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเป็น past tense ไปแล้วนะครับตลอดมาในภาวะดอกเบี้ยต่ำนะครับแค่อยู่ในหุ้นเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนดีมากพอแล้วเพราะว่า risky asset นะมีเงินไหลเข้าตลอดนะครับผลตอบแทนแค่ถือ S&P 500เนี่ยก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องดิ้นรนหาอัลฟาก็สามารถถึงเป้าหมายเกษียณเป้าหมายการใช้เงินของท่านได้นะถือดัชนีถือแบบว่าดัชนีหุ้นโลกหุ้นสหรัฐเนี้ยก็สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้แล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตราสารหนี้นะครับดอกเบี้ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับก็มีความน่าสนใจมากขึ้นในขณะที่การถือหุ้นเฉยๆถือหุ้นดัชนีเนี่ยมีปัจจัยความเสี่ยงเข้ามานะครับ 4-5 เรื่องที่เราคุยกันไปเนี่ยก็คิดว่าทาง Bridgewater ก็เลยแนะนำว่าอาจจะเป็นโอกาสให้มีการจัดพอร์ตแบบ tactical ให้ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของ alpha มากขึ้นซึ่งแสดงเป็นภาพก็แบบนี้นะครับก็บอกว่า total return เนาะมันก็เกิดจากผลตอบแทนจากการอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นนะก็คือเงินฝากนั่นแหละนะครับแล้วก็ beta กับอัลฟานะครับ beta นี่คือผลตอบแทนที่แบบว่าขึ้นอยู่กับภาวะตลาดนะแบบว่าไปถือดัชนีนะครับไม่มีการเลือกหุ้นเบี่ยงเบนไปจากตัวดัชนีมากเนี่ยถือว่าอยู่ในหุ้นแล้วหุ้นขึ้นก็คือได้ beta นะครับแต่อัลฟาเนี่ยคือเรื่องของการที่เราพยายามจะมีมุมมอง take view นะไปถือหุ้น sector นี้ดีกว่าไปถือหุ้นกลุ่มเล็กหน่อยดีกว่าไปถือหุ้นกลุ่มภูมิภาค international หน่อยดีกว่านะครับมีการพยายามจัดพอร์ตเนี่ยเบี่ยงเบนไปจากดัชนีก็เรียกว่าอัลฟานะครับในอดีตนะครับ last decade นะครับเขาบอกว่า ผลตอบแทนจากเงินฝากเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะฮะอันนี้ตัดไปได้เลยนะครับสิ่งที่จะได้เนี่ยโอ้ยแบบโดดเด่นเลยก็คือการถือหุ้นอยู่เฉยๆนะครับเพราะเงินมันไหลเข้านะและอัลฟาเนี่ยหาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยเดียวกันไปหมดนะตราสารหนี้ก็ลงอย่างเดียวเลยหุ้นก็ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับขึ้นก็ขึ้นทั่วโลกนะครับด้วยนโยบายการเงินที่มันเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้นะครับเราควรจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างผลตอบแทนจาก cash return มากขึ้น เพราะดอกเบี้ยมันถูกปรับขึ้นมานะ แล้วก็ลดความน่าสนใจของตัวที่เป็น beta ลงมากขึ้น คืออย่าไปถือตัวดัชนีที่มันกระจายตัวมากๆ แต่ให้หาผลตอบแทนส่วนเพิ่มจากอัลฟามากขึ้นนะครับ เพราะว่าปัจจัยที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบทั้งด้านดี และก็ด้านไม่ดีกับบางกลุ่ม และก็บางการลงทุนนะ เพราะฉะนั้นการหาอัลฟาเนี่ยก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ พูดง่ายๆ ก็คืออาจจะเป็นแบบเอ้ย cash equity ไหมคือการเป็นจัดพอร์ตตราสารหนี้กับการถือหุ้นไหมเดิมทีเราถือหุ้นล้วน100%นะอาจจะมีบางส่วนที่ดูทรงแล้วการลงทุนในหุ้นดัชนี หรือว่าการลงทุนในหุ้นบางกลุ่มเนี่ยมีแนวโน้มจะมีความเสี่ยง ก็อาจจะไปถือตัวตราสารหนี้เพื่อพักเงินสร้างผลตอบแทนได้ อันนี้เป็นอัลฟาที่เราสามารถจัดได้นะครับหรือว่าแม้แต่ในกลุ่มหุ้นด้วยกันเองนะบางทีอาจจะมีบาง sector ที่ได้ประโยชน์เช่น AI Machine Learning หรือว่า Climate Green Transition อย่างนี้นะครับอาจจะมีบางกลุ่มที่ไม่ได้ประโยชน์เช่น Oil and Gas หรือว่าผู้เล่นในโลกเดิมๆที่อ้างอิงอยู่กับเงินเฟ้อราคาถูกดอกเบี้ยราคาถูกเนี่ยอาจจะทำให้เสียประโยชน์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอัลฟาที่นักลงทุนสามารถหาได้ คือมันจะมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการสร้างผลตอบแทนที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ทาง Bridgewater ก็เลยแนะนำว่าอาจจะลองเปลี่ยนกลยุทธ์ในการลงทุนจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ ลองฟัง paper แบบนี้อาจจะฟังดูยากขึ้นไปนิดนึงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการสร้างความมั่นใจในการลงทุนในหุ้นสหรัฐนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับกลยุทธ์ในการลงทุนจากตรงนี้เป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันกับช่อง Phongthorn TV นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ